ถึงเวลาทดสอบกล้องของ Xiaomi 12S Ultra กันแล้วนะครับ ตรงนี้หลายคนก็ request เข้ามาจากคลิปที่แล้วเยอะเลยว่า อยากดูทุกฟังก์ชันฟีเจอร์ว่า 12S Ultra เนี่ยที่จับมือกับ Leica นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งผมเองก็มีการนำไปทดสอบนะครับ ร่วมกับสมาร์ทโฟนเรือธงอีกหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Huawei P50 Pro มือถือ Leica ตัวสุดท้ายของทาง Huawei นะครับ แล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้อย่าง Mi 11 Ultra เพื่อลองเทียบด้วยว่าก่อนที่กล้อง Xiaomi จะมี Leica นั้นไอตัวเรือธงรอบที่แล้วกับตัวนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องของการถ่ายภาพยังไงบ้างครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอโทษแฟนๆของทาง droidsans แล้วก็ Xiaomi ทุกคนครับเกี่ยวกับข้อมูลที่ผิดพลาดไปเมื่อตอนที่เราพูดถึงการจัดเรียงโมดูลกล้องหลังของ 12S Ultra นะครับก็คือผมพูดว่าเซ็นเซอร์กล้องหลักขนาด 1 นิ้วมันคือตรงกลาง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับอันนี้ผิดขอโทษจริงๆ เพราะวันนั้นรีบมากๆครับได้เครื่องมาก็แกะเลยใช่ไหมลืมสังเกตไปครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวกล้องหรือว่าเซ็นเซอร์หลักขนาด 1 นิ้ว Sony IMX 989 นั้นมันคือตัวที่อยู่ซ้ายสุดครับ เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตเนี่ยชุดเลนส์นะครับมันกลมใหญ่มากๆ ส่วนตรงกลางที่พูดเอาไว้นะครับจริงๆแล้วเป็นกล้อง Ultra Wide นะครับส่วนด้านล่างสุดก็คือตัวของกล้อง telephoto ที่เป็น Optical Zoom นั่นเองครับ คราวนี้นะครับก็มาต่อกันที่เรื่องของการทำงานของตัวกล้อง UI Xiaomi 12S Ultra ที่จับมือกับ Leica เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนตรงไหนกันบ้างครับต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยตอนไป test กล้องมาก็เจอกันมาหลายจุด แล้วก็มีความมึนงงหลายอย่างเหมือนกันครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดฟังก์ชันนี้แล้วก็อ้าวตรงนี้มีอีกแล้วเพิ่มตรงนี้เข้ามาอีกนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของตัวโหมดกล้อง Leica นะครับซึ่งในการเปิดใช้งานกล้องครั้งแรกนะครับตัวเครื่องเขาจะถามว่าต้องการภาพสไตล์ไหน ระหว่าง Leica Vibrant กับ Leica Authentic นะครับผมเองก็ลองทดสอบถ่ายมาหลายแบบนะครับแล้วก็เปิด AI ด้วย และคราวนี้ครับระหว่างที่ถ่ายไปเพื่อทำการเทียบภาพ ก็ไปเจอว่านอกจากจะมีการเลือกตัวลักษณะภาพด้านบนแล้วนะครับพอมากดดูพวกฟิลเตอร์สีนะเจออีกครับมันมี Leica Vivid นะครับ VIV นะครับแล้วก็ Leica Nat หรือว่า Leica Natural นั่นเอง ผมก็เลยต้องบอกว่าในชุดการเปรียบเทียบภาพถ่ายหลังจากนี้นะครับผมจะไม่เปิดฟิลเตอร์ใช้เลย จะใช้เฉพาะโทนภาพด้านบนก็คือตัวของ Authentic หรือว่า Vibrant เท่านั้น มาเดี๋ยวกลับมาลุยที่โหมดกล้องของตัว Xiaomi 12S Ultra กันต่อนะครับ ในโหมด photo หรือการถ่ายภาพทั่วไปนะครับ เราก็สามารถจะเลือกปรับตัวของลักษณะภาพ Leica ได้นะครับที่ด้านบน แล้วก็จะมีระยะเลนส์นะครับ Ultra Wide คือกว้างสุด 0.5 เท่า มี 1 เท่า แล้วก็ตัวของ Periscope หรือตัว Telephoto ครับที่ 5 เท่า ซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะเลือก step นะครับ ตัว option จะมีให้เลือกเป็น 50 กับ 100 นะครับ ซึ่งภาพที่ลองถ่ายมานะครับ ระยะซูมที่ผมว่ามันโอเคสำหรับการนำไปแชร์ต่อบนโซเชียลเนี่ย ก็ประมาณ 10x หรือไม่เกิน 20x นะครับ มากกว่านั้นไปเนี่ยจะเริ่มเห็นว่ามันเละเป็นวุ้นแล้ว แล้วก็จะมีส่วนของฟิลเตอร์นะครับ อย่างที่บอกไปว่านอกจากจะเลือกของ Leica Vivid Leica Natural ได้แล้วนะครับ ยังมีตัวของ Leica Black and White Natural นะครับ แล้วก็ Leica Black and White High Contrast นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายภาพในสไตล์ขาวดำนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการถ่ายภาพในโหมด Portrait นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชุดเลนส์ที่เรียกว่าเป็น Pro Lens นะครับ เป็นเมนูเพิ่มเข้ามาให้อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ โดยเราสามารถเลือกใช้งานนะครับ เป็นโทนสีแบบ black and white นะครับ แล้วก็มีระยะเลนส์เมื่อเทียบเคียงกับขนาดของกล้องจริงครับ คือถ้าเกิดว่าเป็น black and white เนี่ย ก็จะเป็นเลนส์ระยะ 35 มม นะครับ แล้วก็มีตัวของ swirly bokeh นะครับ ที่เหมือนกับเป็นการจำลองว่าเราใช้เลนส์นะครับ ตัว 50 มม ถ่ายภาพ portrait ออกมาเพื่อให้ bokeh สวยงาม แล้วก็มีตัวเลนส์อีกระยะหนึ่งก็คือตัวของ soft focus นะครับ ที่ระยะ 90 มม ทั้ง 3 โหมดนี้ครับยังสามารถเลือกใช้งานโทนภาพของ Leica Vibrant หรือ Authentic ได้นะครับ ส่วนมุมซ้ายบนที่เป็นการถ่ายภาพในสไตล์ Portrait นะครับแบบ Full Body ก็ต้องว่าถ้าเกิดเราเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับ เราจะไม่สามารถเรียกใช้งานตัวของ Pro Lens ได้นะครับ ส่วนโหมดที่เป็นฟังก์ชันพิเศษครับอย่างเช่นโหมด Vlog นะครับโหมด Movie Effect แล้วก็โหมดตัวของ Clone แล้วก็ Long Exposure นะครับ พวกฟังก์ชันฟีเจอร์เนี่ยจะเหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ยังไม่มีการใส่ฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่เข้าไปนะครับ อย่างเช่นตัว Vlog ก็จะมีให้เลือก ทั้งตัวของ Holiday Travel Memory Frame นะครับ Story ถัดมาถ้าไปลองดูตัวของ Movie Effect ก็จะเป็น Magic Zoom นะครับ Slow Shutter Time Freeze Night Time Lapse ก็ Parallel World ส่วน Long Exposure นะครับก็สามารถเลือกใช้พวก Neon Trail นะครับถ่ายพวก Oil Painting Light Painting ได้นะครับแล้วก็พวก Starry Sky Star Trail แบบนี้ก็สำหรับการถ่ายช่วงเวลากลางคืน มี Multi Camera หรือ Multi Cam ให้ใช้งานนะครับ ซึ่งเราสามารถจะบันทึกพร้อมกันจาก 2 กล้องได้นะครับ จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังกล้อง tele ultra wide นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ แม้ว่ารุ่นนี้จะมีกล้องทั้งหมดแค่ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในหน้า Preview เนี่ยเราสามารถเลือกจากระยะทั้งหมด 6 กล้องได้คือตัวเซ็นเซอร์ 1 นิ้วครับจะมีให้เลือก 2 ระยะคือที่ซูม 1 เท่ากับซูม 2 เท่านะครับ แล้วก็ตัว telephoto เนี่ยก็จะมี 2 ระยะคือซูม 5 เท่ากับซูม 10 เท่าครับ ในการเลือกใช้งานตัว Multi Cam ส่วนในโหมด Video Slow Motion นะครับ สูงสุดคือ 3,840 เฟรม per sec นะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นความละเอียดแค่ 720p เท่านั้น ถ้าเกิดต้องการจะถ่ายวิดีโอ Slow Motion แบบ Full HD แล้วก็เราสามารถจะทำ Slow ได้สูงสุดที่ 480 เฟรม per sec ครับสำหรับโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ Xiaomi 12S Ultra ก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดก็คือ 8K ที่ 24 เฟรมนะครับผม อันนี้คือตัวกล้องหลังนะ กล้องหลังของ Xiaomi 12S Ultra นะครับรองรับวิดีโอ 8K นะครับทั้ง 3 เลนส์ คืนนี้เป็นตัว Ultra Wide นะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าระหว่างการถ่ายเนี่ยมันไม่สามารถสลับเลนส์อัตโนมัติได้ครับ คือที่ซูมก็จะเป็นการซูมดิจิตอลล้วนๆเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้คือเป็นตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับระยะ 0.5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวของเลนส์หลักกันบ้าง วิดีโอ 8K จากตัวของกล้องหลักนะครับมาลองเช็คกันดูเรื่องของภาพความคมชัดเป็นยังไงนะฮะ นี่เลยครับ แสง นะครับท้องฟ้าปรับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราซูมเข้าไปนะครับ ตัวเลนส์หลักนี่มันซูมได้ประมาณโอ้โหประมาณ 6 เท่านะครับ อันนี้ก็ยังถือว่า มีglitch นิดหน่อยนะครับ แต่รวมๆก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ผมว่าตัวเลนส์หลักเนี่ยถ่าย 8K สามารถซูมประมาณ 2x หรือ 3x ภาพยังโอเคอยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ 2 เท่า อันนี้คือประมาณ 3 เท่านะครับ จากตัวเลนส์หลักนะ 24 เฟรมครับ อันนี้ตัวเลนส์ telephoto นะครับระยะซูม 5 เท่า แต่ผมว่าถ้าเกิดถ่าย 8K เดินไปด้วยเนี่ยกันสั่นน่าจะเอาไม่อยู่ครับ ผมแบบเดินแบบ slow motion เลยตอนนี้นะครับ เพื่อจะลองเช็คดูว่าเอ๊ะมันโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ที่ระยะ ซูม 5 เท่าผมว่ามันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ กับการใช้กล้องมือถือถ่าย 8K นะฮะนี่ โอ้เดี๋ยวลองดูถ้ามันจะ close up กึ่งกึ่ง tele macro นี่ไหวไหมนะครับ ตรงไหนมีดอกไม้ให้เล่นบ้าง เออเดี๋ยวเพิ่งไหว เดี๋ยวเพิ่งอัตราเสียงไปก่อนนะครับ พยายามค่อยๆขยับอยู่เหมือนกัน น่าเจาะได้ประมาณนี้ครับ ตัวของ tele เนี่ยระยะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดต้องการจะสลับกล้องระหว่างการถ่ายวิดีโอครับ เราสามารถเลือกที่ความละเอียด 4K หรือ Full HD นะครับในการซูมเข้าออกได้ ก็จะมีการสลับไปที่ตัว Ultra Wide กับ Telephoto แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีปัญหาเล็กน้อยครับระหว่างการซูมภาพก็จะสั่นๆนะครับผมแล้วก็ช่วงที่ซูมระยะบางเลนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของภาพที่ความละเอียดมัน drop ไปพอสมควรเหมือนกัน ส่วนใครที่ดูรีวิวจาก MKBHD มานะครับจะเห็นว่ามันมีบางช่วงที่เขาซูมไกลๆแล้ว ภาพบนหน้าจอกับคลิปที่ได้มามันคนละจุดกันนะครับ อันนี้ทาง droidsans เองก็มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปแล้วนะครับ อาการนี้ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ภาพที่ได้กับตอนถ่ายเนี่ยมันตรงกันแล้ว แต่เรามาเจออีกการหนึ่งระหว่างการถ่ายนะครับ ก็คือตอนขยับมาเป็นเลนส์ ultra wide เนี่ยกลายเป็นว่าระบบกันสั่นเหมือนกับจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับทำให้ภาพที่ออกมามันดูเอียง แล้วก็เอียงไปเรื่อยๆเลยไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเหมือนกันอาจต้องอัปเดตซอฟต์แวร์รอบใหม่เพื่อจะนิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับกล้องหน้าเซลฟี่นะครับถึงแม้มีความละเอียดสูงถึง 32 ล้านพิกเซลก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดระดับ 4K ได้นะครับ จะถูกล็อกไว้ที่ 1080p 30 เฟรมเท่านั้น ส่วนการบันทึกวิดีโอแบบ Dolby Vision นะครับ ตรงนี้สามารถจะเลือกเปิดในการตั้งค่าได้ และก็จะมีการแจ้งเตือนบนหน้าจอนะครับว่าในโหมด Dolby Vision เนี่ยสามารถถ่ายได้ครั้งละประมาณ 6 นาทีเท่านั้น โดยยังสามารถเลือกนะครับที่ความละเอียดระดับ 4K 60 เฟรมหรือว่า 8K ได้นะครับ ก็ยังรองรับ Dolby Vision ทั้งคู่ ซึ่งตัวไฟล์ Dolby Vision ครับจะรองรับการใช้งานเฉพาะตัวกล้องหลักกับกล้องหน้าเท่านั้นในการถ่ายวิดีโอ วิดีโอจากกล้องหน้าของ Xiaomi 12S Ultra ครับผมก็ต้องบอกว่าเขาถ่ายความละเอียดสูงสุดก็คือ 1080p นะครับ Full HD เท่านั้น แล้วก็ลองเช็คเรื่องของสภาพแสงกันดูนะครับว่าโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปในบริเวณที่มันมืดหน่อยนะครับ ว่าภาพจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่ครับอันนี้เริ่มจะแสงน้อยแล้ว ก็จะได้mood and tone ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราหันมาใส่แสงปุ๊บเนี่ยครับความสว่างโดยรวมของภาพก็แบบ ต่างกันชัดเจนนะครับ ระหว่างการถ่ายในที่แบบมีแสงกับแสงน้อย มันจะมีเรื่องของ noise ขึ้นมาบ้างนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับตัวกล้องหน้าครับ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องของตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ ผมเองก็จะทดลองใช้ตัวเซ็นเซอร์หลัก IMX 989 นะครับในการทดสอบส่วนใหญ่ รวมถึงการเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆด้วยนะครับอ๋อมีจุดหนึ่งที่ผมเจอนะครับระหว่างการถ่ายภาพมา ก็คือตอนที่ผมไปทดลองถ่ายพวกอาหารนะครับแบบ close up นิดนึง ก็ปรากฏว่าช่วงแรกสงสัยครับว่าทำไมถ่ายมาแล้วเนี่ยขอบไม่เบลอ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่แบบนี้ มันต้องมีอารมณ์แบบอารมณ์ขอบเบลอของตัวเลนส์นะครับด้วยลักษณะธรรมชาติของระยะเลนส์กับตัวขนาดเซ็นเซอร์อยู่แล้วใช่ไหมก็ปรากฏว่าทาง Xiaomi เขามีตัวแก้ไขมาให้นะครับในการตั้งค่า ก็คือเราสามารถจะไปเลือกนะครับในโหมดของ close focus ตัวนี้จะเหมือนกับว่าตัวกล้องมันจะปรับอัตโนมัติด้วย AI นะครับในการขยับไปใช้ระยะ ซูมหรือไม่ก็เปลี่ยนเลนส์นะครับทำให้สามารถจะถ่ายภาพแล้วขอบไม่เบลอนั่นเอง ส่วนใครต้องการถ่ายภาพและได้อารมณ์ขอบเบลอตามระยะของเลนส์นะครับ อันนี้ก็ต้องไปปิดตัว close focus นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้เวลาถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะได้ความเบลอธรรมชาติมาด้วย แต่จะมีบางช็อตที่ต้องการถ่ายแบบให้เน้นชัดทั้งภาพครับ ก็ค่อยมาสลับเปิดตัว close focus ก็ได้ และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับในการทดสอบกล้องเนี่ยผมเองก็ยังไม่มั่นใจในช่วงแรกครับว่าเราจะเอาภาพแบบไหนจากตัวของ Xiaomi 12S Ultra มาเทียบกับรุ่นอื่นดีนะครับ ก็กดมันหมดเลย กดทั้ง AI มากดทั้ง Vibrant แล้วก็กดทั้งตัวของ Authentic มานะครับ พอมาลองไล่ดูภาพแล้วจากการทดสอบไปสักพักหนึ่งก็ปรากฏว่าตัวผมเองนะ ผมชอบสไตล์ Authentic มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเทียบไปด้วยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโทนสีและว่าแต่ละภาพเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ในส่วนของเซตแรกครับการทดสอบหรือเปรียบเทียบนะครับก็จะเป็น Xiaomi 12S Ultra นะครับมาเจอกับ Xiaomi 11 Ultra แล้วก็ตัวของ Huawei P50 Pro ครับเพื่อจะลองเทียบกันดูว่าสไตล์ภาพของ Xiaomi Leica Xiaomi Original แล้วก็ Huawei Leica นั้นมีความเหมือนแตกต่างกันยังไงบ้าง ใครชอบโทนสีประมาณไหนนะครับลองเทียบกันดูได้ อย่างภาพชุดแรกครับหมูในจาน Xiaomi 12S Ultra นะครับได้ white balance ออกมาดีเลยนะครับส่วนของตัว 11 Ultra เนี่ยมันจะมีเรื่องของโทนติดฟ้าไปหน่อยนะครับแล้วก็ตัวของ P50 Pro นะครับ detail ดีแต่ว่าเหมือนกับติดเหลืองไปนิดนึงพอลองสลับมาเป็น Authentic ครับเห็นว่าตัวของ Contrast มันจะจัดขึ้นนะครับส่วนตัวผมจะชอบภาพในโทนสีของ Leica Authentic มากกว่าครับภาพหอไอเฟลในร่มมาพร้อมกับไฟสีม่วงนะครับตัวนี้ Xiaomi 11 Ultra เนี่ยพอมันติดฟ้านะครับมันก็ดึงไปในฝั่งฟ้ามันเลยไม่ม่วงเท่าไหร่นะครับ Xiaomi 12S Ultra เนี่ยก็มีเรื่องของการคงสีเอาไว้นะครับและก็จุดเด่นก็คือบริเวณปลายยอดของเสาครับยังมีความคมชัดอยู่นะครับถ้าเกิดเทียบกับ P50 Pro เนี่ยเรื่องของ detail รายละเอียดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ fade ไปนิดหน่อยนะครับพอสลับเป็น Leica Authentic ก็จะเห็นว่าตัวของความเข้มความชัดของมิติภาพนั้นมันดีขึ้นอีกครับภาพเซตกระเป๋านะครับตรงนี้ผมมองแล้วเป็นชุดหนึ่งที่เราทดสอบกับ Xiaomi แล้วก็ Huawei นะครับกับพลัง Leica มีความใกล้เคียงกันมากนะครับส่วน 11 Ultra ก็ถือว่าโอเคครับจะมีสีสดหน่อยด้วยพลังของ AI นะฮะ วิวเมืองจากหน้าต่างมุมสูงนะครับตรงนี้จะเห็นว่าโทนสีของ Xiaomi 12S Ultra นั้นมีความเข้มกว่าอีก 2 รุ่นนะฮะตัวของ P50 Pro เนี่ยมันก็ติดเหลืองไปเลยพอสลับมาดูในโหมดของ Authentic นะครับอันนี้คือสีมันก็จะเด่นชัดขึ้นไปอีกครับ Dynamic Range ดีกว่าเดิมภาพท้องฟ้าเวลากลางคืนนะครับตัวเมืองอาจจะใกล้เคียงกันโดยเฉพาะ Xiaomi 12S Ultra กับ P50 Pro นะครับคือเรื่องของโทนสีความเข้มนะครับแต่ว่าความคมชัดของภาพเนี่ย 12S Ultra กินนะครับส่วนเรื่องของท้องฟ้าเนี่ยอันนี้มีความแตกต่างกันทั้ง 3 รุ่นเลยครับภาพโทนสีใบไม้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดสังเกตเรื่องของ detail ก่อนเห็นว่า Xiaomi 12S Ultra อาจจะดูเบลอนิดหน่อยนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กับชุดเลนส์นะครับถ้าความคมแล้วก็เรื่องของรายละเอียดเนี่ย P50 Pro น่าจะคมสุดนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ขนาดเล็กแต่เรื่องของสีสันโทนผมว่าใกล้เคียงกันนะครับก็จะมี 11 Ultra เห็นว่ามันติดฟ้านิดหน่อยบริเวณด้านหลังที่เป็นต้นไม้นะฮะส่วนภาพใน Portrait Mode ครับเราคงจะไม่ไปสังเกตเรื่องของการเบลอฉากหลังสักเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าการปรับแต่ละรุ่นอาจจะปรับได้ไม่เท่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องของตัวเซนเซอร์ความคมแล้วก็มิติของนางแบบนะครับผมว่าตัวนี้ Xiaomi 12S Ultra นั้นกินขาดเหมือนกันครับแต่โทนของภาพมันจะออกมาแนวกล้องโปรนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบลักษณะของกล้องที่ถ่ายออกมาแล้วหน้าใสสว่างไม่เป็นเงาเยอะนะครับผมว่าอีก2รุ่นก็ถือว่าทำได้ดีครับ อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับกับตัวของ iPhone13 Pro Max แล้วก็ Samsung Galaxy S22 Ultra ด้วยนะครับ เพื่อบางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากจะลองเช็คดูว่าภาพของ Samsung กับ iPhone เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับตัวของ Xiaomi with Leica แล้วนะครับเป็นยังไงบ้าง มีความแตกต่างตรงไหน มันสวยหรือว่ามันดีขึ้นกว่าเดิม พอที่จะเปลี่ยนใจมาใช้ Xiaomi 12S Ultra กันหรือเปล่านะครับ เริ่มกันที่ภาพแรกจากวิวหน้าต่างครับต้องบอกว่าโทนสีในเซตนี้มีความใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าของฝั่ง Samsung เนี่ยภาพนี้ดูเหมือนก็จะมีความสว่างของทั้งภาพมากกว่าอีก 2 รุ่น ภาพดอกไม้เซตนี้ก็ลองมาสังเกตเรื่องของ contrast นะครับระหว่างสีม่วงกับสีเขียวของใบนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยจะเรียกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป็นเซตหนึ่งที่เราเห็นเรื่องของภาพ Vibrant กับ Authentic จากตัวของ Xiaomi 12S Ultra ได้ชัดที่สุดนะครับลองเทียบกันเลยครับ Vibrant จะสว่างๆเลยนะครับแต่ Authentic ปุ๊บโทนสีเขียว Dynamic Contrast ของภาพมันจะเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ภาพถ่ายกลางคืนแบบ Auto Night Mode ที่เขารวมแสงมาให้นะครับ จะเห็นว่าทั้ง 3 ภาพนี่สว่างขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ แต่เรื่องของความสว่างสุดๆเนี่ยให้ไปดูตัวของ S22 Ultra ครับ สามารถดึงเอาต้นไม้จากมุมขวาล่างมา เห็น detail ได้เยอะสุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Xiaomi 12S Ultra ซึ่งมีจุดเด่นมากกว่าคือความคมชัดนะครับ แต่ว่าอาจจะดึงแสงได้ไม่เท่า ส่วน iPhone13 Pro Max ผมว่าเรื่องของ detail กับความสว่างที่ดึงกลับมาได้เนี่ยถือว่าน้อยสุดใน 3 รุ่นครับ ชุดภาพในระยะเกือบ macro ตรงนี้นะครับที่เราถ่ายเครื่องพิมพ์ดีดมา เหมือนกับจะเป็นตัวที่เห็นชัดมากนะครับว่าเซ็นเซอร์ 1 นิ้วเนี่ยเวลาถ่ายมาแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของมิติความลึกของภาพเป็นยังไง โดยเฉพาะ bokeh ด้านหลังนะครับออกหน้าต่างไปนี่สวยเลยครับ ซึ่งพอเซ็นเซอร์มันใหญ่นะครับกับชุดเลนส์ตัวนี้ระยะการโฟกัสใกล้ๆเนี่ยอาจจะมีส่วนขอบๆที่มันเบลอด้วยนะครับผมก็ลองสังเกตดูจากตัวหนังสือบนกระดาษครับ อันนี้ฝั่งของ iPhone13 Pro Max กับ Galaxy S22 Ultra จะคมกว่าเพราะว่าเซ็นเซอร์กับชุดเลนส์มันเล็กกว่าครับ ภาพนี้ครับให้สังเกตที่ใบไม้กับท้องฟ้าครับ2อย่าง ฝั่ง Samsung S22 Ultra ครับใบไม้จะเขียวจัดเลย ท้องฟ้าก็จะดูฟ้าฟ้าครับสว่างๆหน่อย ส่วน iPhone ครับเป็นค่ายที่มักจะดึงเอาสีของท้องฟ้าให้มีความเป็นน้ำเงินเข้มขึ้นนะครับ คือถ้าเกิดสังเกตแสงจากดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยมันไม่น้ำเงินขนาดนี้ได้แน่นอนนะครับ ชุดนี้ผมว่า Xiaomi 12S Ultra ครับได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า ภาพระแนงไม้ตรงนี้นะครับ ความคมชัดสีสันเนี่ย Xiaomi 12S Ultra นะครับได้ไปรองลงมาก็จะเป็น Galaxy S22 Ultra ครับแต่ว่าฝั่งของ iPhone 13 Pro Max เนี่ยเหมือนกับเจอปัญหาการทำ HDR ครับส่วนของด้านบนนี่มันฟุ้งไปหมดเลย เซตทางเดินขึ้นบันไดตรงนี้จะเป็นภาพจากตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ จะเห็นเรื่องของการดึง Dynamic Range HDR กลับมาครับ ตรงนี้ของฝั่ง Samsung เนี่ยคือดึงกลับมาได้เยอะกว่าครับตัวของ Xiaomi 12S Ultra แต่ว่าจะมีเรื่องของตัว iPhone 13 Pro Max นี่แหละที่ท้องฟ้ารอบนี้จากเลนส์ Ultra Wide นั้นไม่สามารถดึงเอาความเป็นสีน้ำเงินกลับมาได้เลยครับ หายไปเลยขาวจั๊วะ เรามาดูภาพในโหมด Portrait นะครับกันบ้าง ตรงนี้จะแบบเกือบเต็มตัวนะครับ ฝั่งขวาเป็นหน้าต่างแสงอาทิตย์ในสาดเข้ามาเต็มๆครับ จะเห็นว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยคือสี จืดมากแบนไปเลยนะครับผม Galaxy S22 Ultra นะครับผมว่ากำลังดีครับ หน้าสว่างหน่อย ถ้าเกิดใครชอบแบบโทนภาพในสไตล์ Leica ผมว่า Xiaomi 12S Ultra เนี่ยได้ Dynamic Range จัดๆครับ ทั้งเรื่องของ contrast มิติของภาพครับ ส่วนภาพ Portrait แบบครึ่งตัวนะครับ อันนี้หน้านวลใสผิว glow เด่นมาแต่ไกลครับ Samsung Galaxy S22 Ultra ครับ iPhone ก็มีเรื่องความคมนะครับ แต่ว่าผมว่าสีผิวมันดูจืดไปหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของมิติความลึก bokeh นะครับ Xiaomi 12S Ultra ก็จัดไปครับตรงนี้ ตามที่ Request กันมานะครับ กับการรีวิวฟีเจอร์กล้องทั้งหมดของ Xiaomi 12S Ultra แบบจัดเต็มนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหน อยาก Request อะไรเพิ่มเติมแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งมาได้นะครับเราจะมาช่วยดูและช่วยตอบให้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวขออุบไว้ก่อน แต่ว่าตัวใหม่ๆนะครับอย่างเช่น Nothing Phone เราก็พยายามหามาอยู่นะครับผมแล้วก็อาจจะมีตัวของ Pixel 6a ด้วย อันนี้ก็กำลังเช็คอยู่ว่าจะเริ่มวางจำหน่ายวันไหนนะครับสำหรับวันนี้ผมพัดและก็ทีมงานลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ